ส่องกิจกรรมวันหยุดครอบครัวชมพู่พาลูกๆไปอยู่บ้านยายหนิงม่วนจอย ต้องชื่นชมเลยว่าซุปตาสาวชมพู่อารยาจัดสรรปันส่วนแบ่งปันเวลาได้ดีมากๆ เพราะทางหน้าที่การงานธุรกิจใดๆ รวมไปถึงบทบาทภรรยาของสามีน็อตวิสรุตรังสีสิงห์พิพัฒน์คุณแม่ของลูกๆ พี่สายฟ้า พี่พายุ และน้องเกล และบทบาทการเป็นลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนของยายหนิง ล่าสุดชมพู่ได้แชร์คลิปกิจกรรมครอบครัว วันหยุดสุดสัปดาห์ ชมพู่ก็จะพาลูกๆทั้ง3คน ไปเที่ยวเล่นพักผ่อนอยู่กับยายหนิง จากนั้นก็ไปทานข้าวพร้อมหน้าพ่อแม่ลูกกับสามีน็อตชาวเน็ตเห็นแล้วก็อดชื่นชมไม่ได้ว่า แม่ชมเขาให้ความสำคัญกับครอบครัวมาอันดับหนึ่ง เขาจะไปหายายหนิงทุกวันอาทิตย์ทำหน้าที่ให้สมบูรณ์ เป็นลูกและเป็นแม่